สวัสดีครับท่านผู้ชม จากเชฟต่างแดนนะครับ วันนี้ จะมาทำไก่นึ่งล็อกดาวน์ครับ ท่านผู้ชมโปรดติดตามนะครับ ว่าไก่นึ่งล็อกดาวน์ของเชฟต่างแดนจะเป็นอย่างไรนะครับ เครื่อง ที่จะทำน้ำพริก ของไก่นึ่งล็อกดาวน์นะครับ เพื่อที่จะเอาไป ยัดไส้ในไก่นะครับ ก็จะมีนะครับ มีครับพริกแห้ง หอมแดง ตะไคร้ ข่า กระเทียม ใบมะกรูด กะปิ พริกไทยครับ แล้วก็เม็ดผักชีนะครับ ถ้ามีรากผักชีก็ใส่รากผักชีได้นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ จะมี ขมิ้นครับ พอดี อยู่ที่หอนะครับ วันนี้ไม่มีขมิ้นนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีเกลือนะครับ แม็กกี้ น้ำปลา น้ำมันหอยนะครับ เดี๋ยวเรามาโขลก เครื่องที่จะเอายัดไส้ไก่ก่อนนะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับโปรดติดตามชมนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็จะเอาเครื่องทั้งหมดนะครับ ใส่ในครกนะครับ แล้วก็ โขลกนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ เอา เครื่องทั้งหมดนะครับ ใส่ครกโขลกให้ละเอียดนะครับ เสร็จแล้วก็ปรุงรสนะครับ เดี๋ยวโปรดติดตามชมต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับพอโขลกพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ปรุงรสได้เลยครับ โดยการใส่ เกลือนะครับ น้ำมันหอยครับ น้ำปลาครับ เราแม็กกี้ครับ เสร็จแล้วก็ คนเครื่องแกงนะครับให้เข้ากัน ครับ เสร็จแล้วใส่ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ใบมะกรูดผักชีนะครับใส่เข้าไปเลย ครับเดี๋ยวเรามา ยัด ใน ตัวไก่นะครับ ท่านผู้ชมครับพอเครื่อง พริกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเอา ยัดใน ตัวไก่นะครับผู้ชมกดติดตามชม นี่นะครับ นะครับ เราก็ ใส่เลยครับ ใส่เรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปนึ่งนะครับท่านผู้ชม ก็จะออกมาหอมอร่อยนะครับ ไก่นึ่งล็อกดาวน์นะครับอันนี้ นะฮะใส่เข้าไป ทาตามตัวนะครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ไก่เราก็ ใส่ในซึ้งนะครับ นึ่ง รอเวลาที่ไก่สุกนะครับ เดี๋ยวเรามา ชิมกันนะครับว่าไก่ นึ่ง ล็อกดาวน์จะอร่อยหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมครับโปรดติดตามชมต่อนะครับ